ขออนุโมทนาสาธุการกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่พวกเราได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ในการสั่งสมบารมีทานบารมีศีลบารมีธรรม ก็ถือว่าบูชาภพที่เกิดในกำเนิดที่มีของตน บูชาบิดามารดาบูชาผู้มีพระคุณ ต่อเราท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นวัน เป็นเดือนหรือว่าเป็นปี มหามงคลกับตัวจิตตัวใจของพวกเรา เพื่อจะมาถึงวันนี้เผื่อเราจะได้มาเจอกัน อยู่ใกล้ๆก็เหมือนอยู่ไกลถ้าใจไม่ถึงหรือว่าบุญไม่ถึงกัน มองไม่เห็นกันเหมือนขนตา อยู่เฉพาะหน้าก็มองไม่เห็น ก็ต้องอาศัยว่าบุญอาศัยว่ากุศลอาศัยว่าคุณงามความดี ถึงพร้อมด้วยความถึงพร้อมจริงๆ ถึงได้มาหากันย่นย่อมาหาพวกเราก็ตาม ในชีวิตที่ผ่านมาที่พวกเราดีดดิ้นขนขวายรอดล้มรอดตายสนองหรือว่าแสดงหรือว่าสั่งสมอยากแล้วก็ทำตามความต้องการของเจ้าของอยากแล้วก็ทำตามความต้องการของลูกของเมียของผัวของข้างเคียงก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ก็หวังเพื่อจะได้มีความสุขใจ แต่ก็ยังไม่ได้สมใจอยากทุกคนอยู่ อันนี้ก็เรียกว่าใส่ยา ถูกโรคและเกาถูกที่คัน ไม่ต้องวิ่งตะคุบเงาอีกต่อไป
เป็นเวลา 9 วัน ที่เราอยู่ด้วยกันเปิดคอร์สวาระพิเศษเฉลิมฉลอง เรือนแม่ชีไทยมณีนพรัตน์จักรพรรดินาคินทร์ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เป็น คอนเซปต์หรือว่า สโลแกนของวาระพิเศษที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเราได้บวชชีเป็นยังไง วันนี้เป็นวันปิด คอร์สวาระพิเศษ เก็บสิ่งดีๆ เอาไว้ในขวดแก้วคือหัวใจของเรา อยู่ที่ไหนเราก็จะระลึกถึงกันได้ในคุณงามความดี ความดีจึงเป็นตัวเชื่อม ระหว่างวัดป่ามงคลธรรมกับจิตเรา ความดีเท่านั้นแหละ ที่ทำให้เราระลึกถึงกันได้ ความไม่ดียังไงก็ต่อไม่ติดนะ ก็เป็นกำลังใจกับ ท่านทั้งหลายกับลูกหญิงทั้งหลายที่ได้มาเจอ ครูบาอาจารย์มาเจอกัลยาณมิตรมาเจอ คำสอน มาเจอทางดำเนินมาเจอปฏิปทา ที่สามารถจะอยู่ ทางโลกได้อย่างมีความสุขหรือจะกลับมาเพื่อจะปฏิบัติธรรมหาทางพ้นทุกข์ให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ เราทั้งหลายเจอกันทุกอย่าง ฉะนั้นอยู่ที่จิตของเราเองว่าเราจะนำไปใช้ ขณะไหนอยู่กับโลกให้มีความสุข เมื่อถึงเวลาถึงการถึงเวลา ที่จะมา หา ธรรมเข้าประดับในหัวจิตหัวใจของเรา วัดป่ามงคลธรรม แม่ชีวัดป่ามงคลธรรมท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธสีโลยังรอท่านอยู่ที่นี่ ขอให้กลับไป แบบเบิกบานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเอาพุทโธเยอะๆกลับไปด้วยนะเจ้าค่ะโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายส่ง องค์ผู้เจริญแซ่ซองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม
ฉะนั้นในวันนี้ คอร์สครั้งที่9พวกเราก็ได้ถือเป็นมหามงคลหนักแน่นและเข้มแข็งเหมือน ถนนคอนกรีตก็ขอให้จิตใจของพวกเราหนักแน่นและเข้มแข็ง ดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาททานศีลภาวนาเกิดความรู้เกิดความฉลาดในระยะที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้เก็บเวลาไว้ในขวดแก้วเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้หล่อเลี้ยงใจตน เพราะออกไปข้างนอกไม่ว่าเราไม่ว่าท่านคนข้างเคียงไม่ใช่ว่าผู้ที่มีการอบรมและศึกษา แต่เป็นผู้ที่ทำตามใจเจ้าของมาโดยตลอดมีความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวมีความอิจฉาริษยาไม่ได้มีความรักกันเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมนะ มาเลยอารมณ์มันก็จะต่างกันฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าไปสู่ฐานแห่งความสงบของใจที่เราฟักเราฟูมแล้วว่า อบรมและบ่มนิสัยพอเป็นบาทเป็นฐานเข้าไปสู่เคหสถานบ้านช่อง ขอให้รักษาจิตรักษาใจตนเองดีๆ ขอให้ได้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดี ผู้ที่ได้มาบวชและได้มาอยู่แล้ว มีโอกาสมีเวลาก็มาเลย เรียกว่าเป็นบุคคลของวัด ไม่ได้เข้าคอร์ส แต่ว่ามาปฏิบัติธรรมตามกาลตามเวลาที่ตัวเองว่าง ด้วยเดชแห่งบุญกุศลและคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายดีดดิ้นและขวนขวายสั่งสมบารมีกันมา จงมาเป็นภาวะเป็นปัจจัยสนับสนุนและเกื้อกูล ชีวิตความเป็นอยู่ ธุระหน้าที่การงานธุรกิจธุรการ ก็ขอให้เจริญงอกงามดังใจหมาย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอบุญนี้ได้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดา นำมานำพาซึ่งความสุขที่ตนเองปรารถนาให้ได้ให้มีให้เป็น สำเร็จแล้วด้วยบุญญาฤทธิ์เหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดา ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งนั้นจงสำเร็จ สำเร็จกันทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ทุกภพทุกภูมิด้วยเทอญ